อ เออ
เอายังไงดี
อืม
คอยกับเขากองเจ้าแม่เจ้าก็จะบ่คิดให้คอยนะบ่
เออก็เอาก็มีส่วนลดก็คิดไปดีล่ะ
ส่วนรถเอาสิเหลืออยู่คอยค่าตัวสามหมื่นเนาะ แล้วเจ้าก็เจ้าคิดพันห้าคอยคิดค่านั่งรถคันนี้ห้าร้อย คิดค่าโคกไปกับขึ้นพระธาตุวังหันอีกห้าร้อย แล้วก็คิดค่าคอยเขาอีกอ่า ทั้งเบิดเป็น เป็นสองพันแปดร้อยเก้าสิบของผม ของผมสองพันแปดร้อยเก้าสิบแต่ของเจ้าพันห้า อ่ะบวกลบคูณหารดิสองพันแปดร้อยเก้าสิบลบ เอ่อพันห้า อ่ะเจ้าเป็นเจ้าเป็นหนี้ข่อยประมาณเจ็ดร้อย เพราะว่าข่อยเขาคลิปให้เจ้าน้ำได้กล่องเจ้ากล่องไงดิ เออโอเคเนาะเจ้าเป็นหนี้ข่อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสี่สิบสามบาท เดี๋ยวค่อยโอนให้ข่อยก็ได้เดินทางก่อน เนาะ เพราะว่าเจ้าข่อยเขาให้เจ้าไง
โอ้ยอันนี้แม่หมอนี่แม่มันพาผมมาจากมาแล้วดินี่หมอนี่มาไหมพามาไหม
เอา
แจ๋ว
บ่อยากมาจังไหนเขาเป็นคนขับรถ
เออ โอ้กันแล้ว
เพียงได้บ่นี่
เหรอ
ข่อยต้องเสียให้เจ้าเท่าไหร่บ่นี่ข่อยค่าตัวเจ้าว่าข่อยค่าตัวเท่าไหร่เอา ข่อยกันระดับประเทศด้วยนี่คนเมืองทั่วโลกด้วยนี่
ทั่วโลก
เออ แต่ว่าเจ้าอันติดข่อยสี่ร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบสามบาทเพียงใดบ่นี่สิเคลียร์กันก่อนกลับ ยายกูบ่ได้ได้อ่าน
เออจักอยู่ นี่ทับจักบาทเลยเนี่ย โอ้ยมาตั้งไกลเนาะวันนี้มาก็บ่ได้น้ำมันผมก็บ่นี่แล้วเนาะเห็นว่าก็ดี อ่า อุตส่าห์บ่อยากมาอยู่บ้านก็ไปคุ้มของผมมาจนได้
มันบ่คุ้มเจ้า
มันคุ้มแมนครับ
เดี๋ยวมื้อให้ตำรวจไปคุ้ม ดีป่ะ
ครับแมน
อืม
อืม
เดี๋ยวให้ตำรวจไปคุ้มเขาสนอเลยมื้อ เจ้าติดข่อยเจ็ดร้อยสี่สิบสามบาทนะ เออเพราะว่าข่อยทั้งให้ขี่รถข่อยก็ทั้งเขาเฟรมให้เจ้าเจ้าก็ทายของเจ้าไป อันนี้บ่ร่วมเจ้าอาวาสนะเจ้าอาวาสท่านก็คิดมาเมื่อกี้เจ้าย่างเขาเจดีย์มันบ่
อ่า
เออเจ้าเข้าเจดีย์เมื่อกี้เจ้าว่าท่านคิดมาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเข้าเจดีย์เมื่อกี้เนี่ยเจ้าเดินเข้าไปไม่ได้ซื้อตั๋วเลย แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่อยต้องจ่ายให้เจ้าอีก น่ะสรุป แล้ว เจ้าสีลบข่อยอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบบาทนะเจ้าลบข่อยอยู่ ฟังให้ตีไปก่อนนะเดินทางไปไปละพาคนมา เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วแต่พิจารณาว่าอ้ายหรือจั่งใด
เออ แล้วแต่พิจารณา